เพื่อนๆครับ ถ้าอยากดูหนังโฆษณาสวยๆ หรือว่าอยากดูหนังสั้นน่ารักน่ารักนะครับต้องไปดูพี่เวียแต่ถ้าอยากดูว่า All New Honda Wave 125 ใหม่คันนี้นะในมุมมองของคนใช้งานนะอย่างผมนะ วันนี้ผมจะนำมันไปขับขี่ใช้งาน และก็ออกคลิปด้วยเต็มทริปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อมูลทุกอย่างรถคันนี้จะมียังไงบ้าง น่าสนใจตรงไหนบ้าง มีข้อสังเกตไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นฮะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนครับ
All New Wave 125i ผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่น
ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วครับผมเลขมาอยู่ที่ 181.6 ครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าผมจะวิ่งไปถึงเลขไมล์เท่าไหร่ตอนที่วัดน้ำมันอัตราที่คืนเชื้อเพลิงกันไปกันเลย ผมก็เดินทางจากลาดพร้าวนะครับมาองครักษ์แล้วก็มาถึงจุดนี้อ่างเก็บน้ำห้วยทรายทองครับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดนครนายกครับแน่นอนฮะมาถึงตรงนี้เราก็ได้ feeling ครบทุกอย่างของ All New Wave 125i รุ่นใหม่ล่าสุดมาฝากเพื่อนๆอย่างครบถ้วนครับประเด็นแรกเลยครับ All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดบ้างนะครับที่เห็นชัดเลยครับก็คือเรื่องของหน้าตานั่นเองครับผมไฟหน้า LED นะครับไฟท้าย LED รูปทรงของโคมไฟหน้าแล้วก็ชุดไฟท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเวอร์ชันนี้เลยนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็สว่างด้วยนะผมลองขับขี่ช่วงคืนเนี่ยไฟหน้าที่เป็นไฟต่ำเนี่ยระยะของการส่องไฟเนี่ยพอเหมาะมากๆครับเห็นชัดด้วยครับถือว่าเขาทำได้ดีนะฮะไฟเลี้ยวนะครับทั้งหน้าทั้งท้ายเนี่ยก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมอย่างไรก็ตามครับการที่เวฟ125 รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ยังคงเอกลักษณ์ของไฟหรี่นะครับแค่เราบิดกุญแจปั๊บไฟหรี่ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะอีกหนึ่งจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับและเป็นการออกแบบเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อผู้ใช้นะครับด้านซ้ายของคอนโซลหน้าจะมีช่องใส่ของมาให้แล้วเรียบร้อยครับ support เลยฮะการใส่ขวดน้ำนะครับหรือว่าคุณใส่โทรศัพท์มือถือกับ power bank ก็ใส่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสัมภาระอย่างร่มสั้นๆ ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมสัมผัสได้ว่ามีการออกแบบมาใหม่นะครับการดีไซน์เบาะนั่นเองครับเบาะของเวฟ125 ทุกรุ่นเลยจะมีความกว้างเนื่องจากว่าจะมีช่องเก็บของใต้เบาะที่ใหญ่ All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 เนี่ยเขามีการดีไซน์ความ slope ของเบาะให้มีความราบรื่นมากขึ้นกับการนั่งใน 2 ระดับนั่นเองครับผมขี่ง่ายขึ้นนะครับขี่มาระยะไกลเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าปวดก้นแต่อย่างใดครับเรื่องของหน้าตาดีไซน์เนี่ยยังมีอีกเรื่องนะครับที่ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของหน้าปัดนั่นเองครับผมหน้าจอ All New Wave 125i เวอร์ชัน 2023 เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนครับตัวเลขบอกเกียร์นะครับกลายมาเป็นดิจิตอลนะครับแถบวัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็น digital bar อยู่ด้านบนของจอดิจิตอลนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนั้นก็จะเป็นเลขกิโลเมตรสะสมครับส่วนสัญญาณไฟเลี้ยวก็ยังเป็นอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วัดความเร็วก็ใช้เป็นเข็มนะครับมี backlight เป็นสีฟ้าอ่านง่ายด้วยครับสำหรับเรื่องหน้าตานะครับเรื่องโฉมของรถรุ่นนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องมิติครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไป All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 นั้นเขามีการดีไซน์เฟรมใหม่ออกแบบมาเพื่อรองรับกับเครื่องยนต์ชุดใหม่เดี๋ยวเครื่องยนต์เราเข้าไปว่ากันนะครับเฟรมใหม่นี้ฮะเป็นเฟรมที่เน้นความกระชับคล่องตัวมากขึ้นนะครับลองขับขี่โยกหลบหรือว่าตอนที่เราขับขี่ช่วงในเมืองซึ่งแน่นอนครับทุกๆ ครั้งที่เรารีวิวรถนะเราจะพยายามนำรถรุ่นนั้นไปขับขี่ใช้งานในเมืองมาก่อนซึ่งวันนี้เรากว่าการจราจรมาอย่างหนาแน่นเลยนะรถคันนี้มีความคล่องตัวมากขึ้นครับการเลี้ยวต่างๆเนี่ยมีความราบรื่นเลี้ยวง่ายนั่นเองครับผมการดีไซน์เฟรมใหม่ปรับเปลี่ยนท่านั่งไปนิดหน่อยนะครับมันให้ความรู้สึกของการขี่ระยะยาวออกมาทริปเนี่ยมีความเมื่อยล้าน้อยลงทั้งที่ว่ารถแบบนี้เราจะต้องปะทะลมเต็มๆใช่ไหมแต่วันนี้ผมหวดมาประมาณ 160 กิโลเนี่ยรวดเดียวนะครับมีแวะนิดนึงเติมน้ำมันรู้สึกได้ชัดเลยว่ารถนั้นให้ความรู้สึกการขับขี่ที่ smooth ขึ้นสบายขึ้นนั่นเองครับผมจากการดีไซน์เฟรมใหม่นะครับก็ยังมีเรื่องของ swing arm ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็การลดชิ้นงานต่างๆเนี่ยทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักแค่ 103 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับผมเป็นน้ำหนักที่กำลังเหมาะเลยล่ะมีความคล่องตัวสูงขับขี่ง่ายนั่นเองครับผมความสูงเบาะของ All New Wave 125 รุ่นใหม่นี้ก็อยู่ที่ 769 มิลเป็นความสูงที่ไม่เยอะเลยนะสบายๆนะครับแต่เนื่องจากว่า Wave 125 อย่างที่บอกว่าเบาะเขาค่อนข้างกว้างนั่นเองครับ Honda ก็เลยออกแบบมาตรงหัวเบาะเขาจะ slope เข้ามาครับผมสูง 160 เซนเนี่ยคนตัวเล็กๆกว่าผมนะครับขี่ได้ผู้หญิงก็ขี่ได้เนื่องจากว่าขยับตัวมาข้างหน้านิดนึงก็สามารถ control รถได้อย่างง่ายดายแล้วนะเรื่องของช่วงแฮนด์ครับกว้าง 717 มิลเท่านั้นเองครับผมเมื่อรวมกับระยะฐานล้อที่ประมาณ 1,221 มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรา control ในเมืองได้อย่าง work มากๆครับตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่นำไปใช้งานอย่างต่อเนื่องแต่ละวันนะเพราะว่าขี่นานๆมันก็ไม่รู้สึกว่าฝืนมาเมื่อนั้นเองครับผมมาถึงประเด็นถัดมาครับ All New Wave 125 เวอร์ชัน2023 นั้นนอกจากว่าจะใช้เฟรมใหม่แล้วยังมีเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับแทนที่ของเดิมเครื่องยนต์บล็อกนี้ฮะใช้ระบบแบบที่ Honda ยุคใหม่ใช้ภายใต้ลูกสูบก็จะมีระบบ Piston Oil Jet นะครับคอยฉีดน้ำมันเข้ามานะครับเพื่อจะช่วยในการระบายความร้อนใต้ลูกสูบนั่นเองครับผมว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับรถที่เป็นเสื้อลมนะครับก็คือในการวิ่งระยะยาวใช้งานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะยังทำให้รถนั้นวิ่งได้อย่าง smooth โดยที่ไม่มีการตื้อจากอาการความร้อนนั่นเองครับผมเครื่องยนต์บล็อกนี้ออกแบบมาสำหรับความประหยัดแบบเน้นๆเลยครับลูกสูบอยู่ที่ 50มิลลิเมตรเท่านั้นครับแต่ชักนั้นยาวไปที่ 63.1 เลยฮะลูกเล็กชักยาวแบบนี้ฮะความสามารถในการประหยัดเชื้อเพลิงชัดเจนเลยส่วนเรื่องของอัตราทดเกียร์นะครับย่านกำลังต่างๆเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะระบบเกียร์ทั้ง 4 ระดับมันเป็นเกียร์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานเน้นไปทางการประหยัดเชื้อเพลิงถ้าเป็นสายสับโดดอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถนั้นไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะครับรอบต้นแต่ว่าเน้นพลังในรอบกลางถึงปลายนั่นเองครับผมเวลาที่เราใช้งานในรอบกลางถึงปลายเนี่ยกำลังในมือค่อนข้างจะเหลือด้วยนะครับผมขับขี่มาเนี่ยมีหลายกิโลเมตรเลยครับที่ใช้ความเร็ว top speed Wave 125i ตัวนี้ผมวิ่งได้อยู่ประมาณ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ในมาตรฐานของรถครอบครัวส่วนคนที่เป็นสายซิ่งนะครับเขารู้กันอยู่ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับจะวิ่งยังไงก็อันนี้ก็รู้กันอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับไปดูตามนี้เลยครับผม 93 กิโลจากลาดพร้าวจนถึงองครักษ์นครนายกครับวันนี้ผมมาเติมน้ำมันให้เต็มถังครับเพื่อจะมาวัดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ All New Wave 125i คันใหม่นี้ครับว่าได้เท่าไหร่ครับผมน้องครับ295เต็มถังครับถังน้ำมันของ All New Wave 125i ตัวใหม่อยู่ที่ 5.4 ลิตรนั่นเองครับโอ้โหจุเยอะมากๆนะครับเมื่อกี้เราก็เติมน้ำมันไป 1.676 ลิตรนะครับระยะทางวิ่งไปตั้ง 93 กิโลเมตรนะจากลาดพร้าวจนถึงองครักษ์นครนายกครับช่วงที่วิ่งเนี่ยผมก็มีขี่ top speed หลายช่วงด้วยทั้งวิ่งเร็วบ้างวิ่งช้าบ้างวิ่งตามการจราจรบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมาฝากเพื่อนๆครับ93 กิโลครับหาร 1.676 นะครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ได้จริงนะก็ประมาณ 55.48 กิโลเมตรต่อลิตรครับตามที่ผมขี่ได้วันนี้นะครับผมก็ถือว่าประหยัดใช้ได้ทีเดียวครับเพราะว่าวิ่งไปเกือบ100โลเนี่ยเติมน้ำมันไปแค่60 บาทเองเมื่อกี้นะครับนี่ก็เป็น character ของ All New Honda Wave 125i ครับให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เรียกว่าน่าทึ่งทีเดียวครับความประหยัดนี้นะเป็นแค่จุดเริ่มของเวฟรุ่นใหม่ตัวนี้ครับเดี๋ยวยังมีข้อมูลอีกหลายอย่างไปดูกันต่อครับผมผมว่าสมเหตุสมผลแล้วนะตัวเลข 55 กิโลเมตรต่อลิตรนิดๆถือว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลครับแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปแม่บ้านคนใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยเขาขี่ได้ประหยัดกว่าผมแน่นอนนะเพราะเราขี่แบบทดสอบนะครับก็เลยได้ตัวเลขเท่านั้น Honda ก็เคลมไว้ประมาณ 41 กิโลเมตรต่อลิตรครับถ้าคนทั่วไปใช้งานผมว่าได้นะอย่างไรก็ตามครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ได้เมื่อดูขนาดของถังน้ำมัน 5.4 ลิตรแล้วเนี่ยถังหนึ่งเนี่ยวิ่งเกิน 300 โลครับสบายมากๆครับถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งของเขาที่เขาทำได้ดีอย่างต่อเนื่องมาตลอดเลยฮะมาถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของช่วงล่างนั่นเองครับมองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณเข้ามาดูใกล้ๆนะครับจะพบว่า All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเรื่องช่วงล่างยิ่งพอได้ลองขี่แล้วเนี่ยพบเลยว่ารถรุ่นนี้ออกแบบช่วงล่างมาตอบสนองการใช้งานได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับโช้คหน้า telescopic กับโช้คหลังคู่เนี่ยเขามีการ set up เรื่องของการซับแรงสะเทือนขึ้นมาใหม่ครับเน้นไปทางความนุ่มนวลแต่ไม่ย้วยนะไม่ว่าจะขับขี่เจอหลุมเจอระนาดนะครับหรือว่าซ้อน2 bump ลงไปเนี่ยไม่มีอาการถึงแบบก๊อกก๊อกไม่มีเลยฮะเขาซับแรงได้ดีมากครับถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ Honda เขาทำขึ้นมาแล้วตอบโจทย์ผู้ใช้แต่ถ้าใครเป็นคนที่บรรทุก overload ใช้งานใช้ขี่ทำงานนะครับบรรทุกของเยอะๆเนี่ยถ้าจะไปอัปเกรดเสริมสมรรถนะด้วยโช้คแต่งเนี่ยเวฟ 125i เนี่ยเป็นรถที่มีความยาวโช้คเป็นมาตรฐานมากๆครับของแต่งหาง่ายมากนะครับไปหายี่ห้อไหนก็มีหมดเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเขาเลยนะอีกหนึ่งจุดครับผมที่อยากจะเสริมเรื่องของช่วงล่างก็คือเวฟรุ่นนี้ swing arm เขามีการเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับไม่ได้เป็นแบบกล่องแบบเดิมแล้วนะ swing arm ตัวนี้มีส่วนช่วยเรื่องของการ control น้ำหนักไม่ให้เยอะเกินไปนะครับพอทำงานร่วมกับช่วงล่างชุดใหม่ที่ลงมาใน body เวฟเนี่ยมันดีขึ้นอย่างชัดเจนทั้งระบบเลยครับผมมาตอนที่เรื่องสำคัญอีกจุดนึงคือเรื่องระบบเบรกครับรุ่นนี้ก็ให้ดิสหน้ามาครับแล้วก็ดังเป็นดรัมเบรกนะครับถ้าที่ลองมาก็เป็นเบรกที่ทำงานได้ตามมาตรฐานของรถในคลาสนี้นะครับผมเบรกดีครับถือว่าไว้ใจได้ครับผมอีกหนึ่งจุดคือเรื่องของล้อกับยางคันที่เรานำมารีวิวเน้นเป็นรุ่นท็อปที่เป็นล้อแม็กนะครับยางตัวนี้มีจุดเด่นก็คือ compound ของเขานี่ค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราเติมสเปคลมยางตามที่ตัวรถระบุมาก็คือหน้า 29 หลัง 33 standard แล้วก็ถ้ามีคนซ้อนก็ 29 41 เนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลใช้งานได้อย่างสบายมากๆครับแต่ล้อแม็กแบบนี้ถ้าใครอยากไปปรับเป็นยาง tubeless ก็หายางได้ง่ายดายมากๆครับล้อคู่นี้ก็รองรับอยู่แล้วสำหรับการหายาง tubeless มาใส่ยังมีเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจ คือเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะนั่นเองครับเวฟ 125i เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงนี้เลยว่าเป็นรถครอบครัวที่ใต้เบาะใหญ่นะครับ17 ลิตรเนี่ยใส่อุปกรณ์ได้อย่างมากมายครับผมหมวกกันน็อกเต็มใบบางรุ่นใส่ได้เลยครับถ้าเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบที่มีขนาดใหญ่นะครับอย่างนี้ผมใส่มาเนี่ยก็ใส่ได้เช่นเดียวกันครับผมมีความจุมีความลึกที่ work มากๆครับสำหรับรถครอบครัวครับการเปิดเบาะหรือปิดเบาะง่ายได้ด้วยครับเพราะว่ากุญแจเขาเป็นระบบแบบใช้งานในตัวเดียวเลยครับทั้งล็อกทั้งเปิดเบาะสตาร์ทรถต่างๆเนี่ยอยู่ในจุดเดียวเลยเวลาที่เราล็อกคอแล้วดึงกุญแจออกช่องกุญแจก็จะปิดอัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเวฟเขานะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าคุณเป็นเจ้าของเวฟไม่ว่าจะเป็น110หรือ125คันนี้นะฮะอย่างแรกที่คุณต้องซื้อหลังจากรถออกจากร้านก็คือกุญแจล็อกนิดหรือว่าสายล็อกท้องรถนะครับผมจอดที่ไหนล็อกทุกครั้งนะจำไว้นะรถเราหลายหมื่นนะกุญแจแค่ไม่กี่ร้อยบางอันก็พันต้นๆนะครับช่วยได้เยอะทีเดียวครับผม สำหรับ All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 ครับเขาจะมี 2 เวอร์ชันให้เลือกครับก็คือเวอร์ชันล้อซี่ลวดสีสันตามนี้เลยนะครับผม อีกรุ่นหนึ่งที่เรานำมารีวิวก็คือรุ่นท็อปที่เป็นล้อแม็กนะครับสตาร์ทมือครับสีตามนี้เลยครับ จะสังเกตว่าสีสันของทุกเวอร์ชันทุกรุ่นเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นครับอย่างคันนี้เนี่ยผมขี่ไปไหนวันนี้มีคนมาถามตลอดเลยว่าพี่ทำไมสีมันสวยจังสุดท้ายครับผมก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับอย่างแรกเลยนะที่ค่อนข้างเป็นความคาดหวังว่าเวอร์ชันต่อไปน่าจะมีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาให้มันใช้งานได้ work อีกนิดนึงก็คือเรื่องขาทั้งข้างนั่นเองครับผมคาดหวังว่าเวอร์ชันต่อไปอาจจะมีการพัฒนามากขึ้นก็คือองศาของขาตั้งเนี่ยให้มันลาดกว่านี้หน่อยครับตัวนี้ผมว่ามันชันไปนิดนึงนะครับมันสั้นไปหน่อยเวลาจอดแล้วเนี่ยก็มีความหวั่นว่าอาจจะล้มได้ง่ายๆนั่นเองครับผมยังมีข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเป็นด้านที่แบบผมชอบนะก็คือตัวกระจกมองข้างครับปรับแล้วอยู่หนึบดีมากๆครับ set up ง่ายมากแล้วก็อยู่ดีด้วยนะมุมมองชัดเจนไม่สั่นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของท่อไอเสียที่ให้เสียงค่อนข้างจะนุ่มหูเลยครับเสียงเบามากๆครับฟังแล้วสบายหูมากๆครับ ที่สำคัญคือ All New Wave 125 เวอร์ชันล่าสุดนี้เวลาขี่ความเร็วปลายนะอาการสะท้านของเครื่องกับรถเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่าเวอร์ชันก่อนนะอันนี้ถือว่าเครื่องนิ่มขึ้นนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากเท่านี้ครับสำหรับ All New Wave 125i เวอร์ชัน2023 ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์กันครับอย่างที่บอกเหมือนเดิมครับถ้าจุดไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ได้รีวิวให้ฟังเนี่ยอาจจะมองข้ามไปมาถามได้นะในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ครับผมฝากเพื่อนๆนั้นช่วยกันแชร์คลิปด้วยถ้าชอบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราเนื่องจากว่าช่องเราเนี้ยถ้าสังเกตจะเห็นว่าตั้งแต่เวฟยันตัวพันเรารีวิวหมดทุกตัวครับเราลองขี่ให้ดูแล้วรีวิวจริงๆจากรูปแบบการใช้งานจริงๆมาให้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันครับผมสำหรับคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ